เรียบร้อยครับ ฝนมาแล้วครับ พายุเข้า มาก่อนกำหนดซะด้วยครับ โอ้โห แรงซะด้วย เขาบอกว่าพายุเข้าวันที่แปดครับ นี่ยังไม่ถึงเลย มาซะแล้ว ตายสิ เรียบร้อยเลยครับ โอ้ สอบเข้า โอ้แรงซะด้วย ตายสิ จานชูกำลังชักร่องครับ ให้น้ำลงไปในในหลุม ที่ขุดเอาระดับแล้วนะครับผม โอ้ หนักเอาสมควร เอ้ยหนักเอาเรื่องสิ นี่ ลื่นสุดยอดเลยเลยครับถ้าลงไป เรียบร้อยเลย ตมก็ยังไม่หมดครับ เอาวันนี้ก็หยุดงาน แต่วันหน่อยครับ นี่เปิดที่ก่อน ตรงไหนที่เป็นหลุมก็ต้องเปิดให้น้ำไหลไปอยู่ที่ลึกๆครับ จอดตามระเบียบตัว โอ้ยเราน้อยเป็นไงบ้างเนาะฝั่งนู้นน่าจะตกหนักนะนี่ ดูอะ ฝนมันไล่มาจากฝั่งนู้นด้วยครับ เรียบร้อยเลย แต่พรุ่งนี้ถ้าแดดออกแต่เช้าก็น่าจะลุยงานได้เลยครับ ขึ้นไหวไหมจานขึ้นไหวไหมเอา ฮึบ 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 โอ้ไหวเฉยเลยครับไหวเฉย ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ ฝาท้ายเปิดแล้วน่ะนะ เอ๊ ตกมาให้แต่ลื่นมากนี่ ดูท่าแล้วเนี่ย นี่ครับจานชูตักดินไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเดิน แต่งแนวข้างครับ เอาตอไม้ออกก่อนครับ ตอไม้เยอะครับผม เออ ฮึบ โยนขึ้นมาเลยนั่นนะ ตรงมุมนั้นจะเป็นดินเปียกครับ มาจากไหนนี่
มาแล้วมาจากหัวหน้าโจย
ฮะ
มาจากหัวหน้าโจย
ไหนว่าพายุเข้าที่แปด
<laughs> มาก่อน
มาโกนเลย โอ้ย
กาคุณเจอวันนี้เนาะ
ตายเลย
ครับเลย
นายจะใกล้เสร็จยังพี่
เอ้ย
ฮะ นายจะใกล้เสร็จยัง
ไปแล้ว
เหลือกี่วัน โอ้เราน้อยมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้เร่เถอะเร่เถอะ
ปีจบ
ฮะ
ไอ้ปีจบไปกรอง
นะ
ไอ้ปีจบไปกรองได้
นี่ถ้าโฟวินลงไม่ได้เลยเนาะ โฟวินอะ ลื่นไหมพี่ ลื่นไหม
เล่นกัน
จานชูเดินดึงแนวแล้ว พวกน้องนนท์มานี่แหละฝนตกเลยนี่ <laughs> ดู มาวันแรกก็พาฝนมาด้วยเลยครับโอ้ยตายตายตาย นนท์ ไอ้รอบนั้นก็มาก็เจอฝนเหมือนกัน ตอนไปวิ่งอยู่ไอ้กระสังอ่ะ งานฝากบ่อ เจอฝนเหมือนกันครับ อู้สายไฟนั่นสวยดิ เนาะ นั่นน่ะ เอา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 ลงมาเอาเอา เอาลื่นเออ มาวันเดียวก็ฟ้าฝนมาเลยนนท์ ไม่นอกเพลย์บ่ นอกเพลย์
นั่นไง
ไม่ถึงหรอก
ถึงแล้ว
หน่อย ฮึบฮึบ เออ โอ้ เอาเลยจาน เออละ ขุดออกเลยตอนนั้นนะ นอน นอน ทำไมต้องพาฝนมาด้วยอ่ะ โอ้ ตายเลย มาวิ่งต้องพาฝนมาด้วยไหม
ครับสวัสดีเพื่อนชาวยูทูบนะครับ โอ้มาขาวมาแล้วครับ
โอ้ เปิดเสียง โอ้ เสียงใครอะเสียงพี่มิ่มเหรอ เมื่อกี้อะ ใช่ไหม เกมเลยครับ เจ้าม้าขาวพาฝนมาด้วยครับ
โอ้ย คนกระเทินแหละ
เฮ้ย นู่น คนพาฝนมา
จะแรงก็ไม่แรงจะจะเบาก็ไม่เบามาแบบเนี้ยมือหมดละดิน ลื่น
ลื่นแล้วที่นี่ อันนี้นี่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงว่ายังไม่ถึงวันที่พายุมาแล้วเนี่ย ถ้าถึงวันมันไม่หนักขนาดนี้บ่ มาประเดิมก่อนวันนี้
หนักกลัวไม่ไม่กลัวหรอกกลัวไม่หยุดเลยแหละหลายวัน กลัวมาติดกลัวมาติดต่อกันสองสามวันเนี่ยที่
ลืมนะ กลัวมันเปราะเประเปราะเประอย่างนี้นะ
นั่นแหละแบบเนี้ยเละเลยน้ำเนี่ยเยอะเลยแหละ
เจอรำคาญเนี่ยตัวเองเกิด นี่นะ
อืม จอดนอนครับฝนมา ฝนมาก็จอดสิครับ อุ้ย สีโต๊ะนี่เหมือนสีจะส้มลายเลย เหมือนกันไหม
โอ้โห
ฮะ
เอ้าผิดอีกแล้วอ่ะ
ผิดแล้วเนาะนี่พาฝนมาก็วิ่งแห้งกันหลายวันเนาะ
เออ
เจะนนมาวันเดียวเองเป็นเรื่องเลย
โอ้แกล้งผมเหรอให้ผมจอด แกล้งให้ผมจอดอีกแล้ว
เห็นว่าไปกับสังก็พาไปด้วย มานี่ก็พามานี่อีก พาฝนอ่ะ ถึงเวลาเขาแล้วหลายวันแล้ว
หลายวันแล้วร้อนหลายวันแล้ว
ชาวบ้านก็ด่าแล้ว
ร้อนมาหลายวันแล้ว
ชาวบ้านก็ด่าพวกรถดินแล้ว
ใช่ไหม
ไอ้พวกฮาเนี่ยไปปนอะไรไว้ ข้าวกูจะแห้งตายหมดแล้ว
ข้าวตรงนี้ไม่มีน้ำครับ
บนอะไรไว้วะมึงจะกินดินหรือมึงจะกินข้าว
เอาตังค์กินดินแล้ว
ซื้อข้าวไอ้บ้านข้าวนะซื้อเงินข้าว
กินดิน หาตังค์ซื้อข้าวกินเนาะ
ข้าวมีเขาผลิตไม่ได้แต่มีตังค์ก็กินไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวฝนมาเยอะๆน้ำท่วมต้องวิ่งเอาดินอีกไปเทอีกแหละก็ดูอ่ะน้ำท่วมเยอะเกินตั้งบ้านไม่ได้น้ำท่วมบ้าน
เอาแล้วครับเจอฝนถล่มแล้วครับทีมงานโทหนึ่ง
ไปเทยากไหม
ลื่นอ่ะ
ลื่นเออลื่นยากเลย
ลื่นไอ้ดินขาวๆนี่แหละ
เดี๋ยว
ตรงไหนเทตรงไหน
เท
โอ้โห
สุดนู่นเลยแหละ
อ่าบ้านบ้านตรง
มันโต
พี่ยังขนาดพี่ยังเก็บออกไม่ได้เลย
บ้านตรงดินตื้อ
เลย
ตรงข้ามบ้านตรงบ่
สายไฟอีกอ่ะสายไฟ
ว่าตรงข้าม
บ้านหลังสุดท้ายเลย
หลังสุดท้ายป่ายางใช่ไหม
เอานอนครับนอนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน
อยู่ตรงมุมเลยอ่ะมุมสามแยก
พักผ่อนด้วยฝนมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับผม
นอน